แอฟทักษอร ควงน้องปีใหม่ เปิดแคมเปญสิงหาแม่พาเที่ยว บรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยคู่แม่ลูกที่มาร่วมเปิดแคมเปญนี้ เติมเต็มความสัมพันธ์ของครอบครัว ในช่วงเวลาสุดพิเศษของเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักของแม่ลูกแต่ละคู่ ส่วนของแม่แอฟกับน้องปีใหม่ ก็จะน่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ที่ยาวหน่อย แต่นอกนั้นก็จะแบบที่ unplan ก็มีเยอะค่ะ ถ้าแบบว่า
เขาเรียกปุบปับเที่ยว
ค่ะ ปุบปับเที่ยวอันเนี้ยมันเกิดขึ้นบ่อยแล้วมักจะ work นะคะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ ถ้าเกิดอ่ะมีคิวว่างติดกันสักสองสามวันก็ก็ไปเลย
ค่ะ ไปก็ไปเหมือนว่าไม่ต้อง plan เยอะ แล้วแล้วความถี่ล่ะคะ เพราะรูปมันถี่มากเลยเวลาเราลงอะค่ะ เที่ยวกันแบบ real time แบบนั้นเลยไหมคะ
เอาจริงๆรูปที่ลงน้อยกว่าที่ไปเที่ยวเยอะนะคะ เพราะว่าบางทริปพอพอเราไปเที่ยวกลับมาแล้วแอฟก็ทำงานต่อเลยก็ไม่ได้ลงแล้วบางทีมันก็เลยแล้วก็เลยไปเลยแต่จริงๆน่าจะเที่ยวเยอะกว่าที่ลง
อ๋อ ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อืมค่ะ
บางทีทำทำการบ้านไม่ทัน
และช่วงสัมภาษณ์นักสาวก็ได้แซวน้องปีใหม่ว่าเวลาไปไหนมาไหนก็จะคอยบอกนนกุล
อันนี้แอบแอบแซวมีคนบอกว่าน้องปีเป็นสายคอยรายงานพี่นนกุลจริงไหมคะเวลาอยู่กับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าหนูอยู่ที่นี่นะคะอะไรเงี้ยแบบว่าชอบแบบอัปเดตกันจริงไหม
ค่ะ
บอกว่าเขาเป็นห่วงเหรอคะหรือยังไงเอ่ย
ก็คือตอนที่หนูไปไหนแล้วหนูคิดว่าเอ้ยสนุกดีหนูก็จะไป
เออ
เขาก็เล่าแหละค่ะแบบเหมือนไปเที่ยวที่ไหนสนุกมาก็อยากเล่าเนาะไม่ได้รายงานเนาะ
พอเลยใช่ไหมคะ เออแล้วแบบว่าส่วนใหญ่เขาชอบแบบมาแซวอะไรหนูไหมแบบว่าเวลาไปเที่ยวกับคุณแม่อะไรสนุกที่สุดอะไรแบบเนี้ยมีไหมมีแบบเขาชอบมาถามไหม หรือว่าเราก็อัปเดตกันอยู่แล้ว
ไม่ค่ะ ก็อัปเดต
กันอยู่แล้วเออ
เพราะตอนหลังปีเขาชอบเขียนนะคะเพราะเขาเขาโตแล้วตอนนี้เขาเขียนเก่งเขาก็จะชอบเขียนอะไรยาวๆอะไรเงี้ย
เป็นมุมน่ารักน่ารักเนาะโอเคเรียบร้อยค่ะ
น่ารักทั้งแม่และลูกแบบนี้ นนกุลถึงได้คลั่งรักสุดๆไปเลยล่ะค่ะ